สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณลุงทองค่ะ คุณลุงทองเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ อยู่เถียงไร่เถียงนาค่ะ ไฟก็บ่มีน้ำก็บ่มีค่ะ เพิ่นก็นอนค่ะ นอนแล้วเพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะ แข้วก็บ่มีเพิ่นว่า มาหาเพิ่นค่ะ สิมาหาในรูปแบบใด สิมาบอกเลข หรือสิมาแบบใด นุชน้อยก็สิพาท่านผู้ชมนี่ไปติดตามเรื่องราวความฝันของลุงทอง จากปากของลุงทองพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณลุงทองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าทอง
ค่ะมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่า ลุงทองนี่ฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงทอง ว่าลุงทองนี่ สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้ลุงทองนี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังเด้อ มื้อนั้นผมนอนอยู่คนเดียว
ค่ะ
อยู่ผู้เดียวไฟฟ้าก็บ่มี น้ำก็บ่มี บัดนี้ผม
เอาอันคือบ่มีน้ำ
เพราะว่า อั่น ใช้น้ำฝนนะ คันฝนบ่ตกก็บ่ได้อาบน้ำแล้ว
บ่มีสร้างแม่นบ่
สร้างก็บ่มี บางเที่ยผม ผมก็ไป อาบน้ำทุ่นบางกะมก ต้นตุ่มลงพอแล้ว
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เรือนลุงบ่มีสร้าง
บัดนี้ไฟก็บ่มี อืม อยู่คนเดียวนอนคนง่องหั้นล่ะ บาดมีผู้หญิงหัวงอก หัวก็งอกดอก แข้วก็บ่มี มาบอกเลขผม อืม
ฝันบ่ค่ะ
ผมก็เทิงตื่นเทิงฝันนั่นล่ะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นบ่คะ
แม่นครับ อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า สิให้ผมบอกเลขเจ้านี่ก็สิบอกให้ฟังนะ อืม เก้าห้าห้าเก้า เพิ่นว่า
เก้าห้าห้าเก้าเพิ่นว่า
ซื้อเอาเด้อ
เพิ่นเพิ่นมาบอกบ่นี่
เพิ่นมาบอกผู้หญิงหัวงอก แข้วก็บ่มีดอก ทางใต้มีอยู่ทางเทิงบ่มี อืม เขี้ยวหมากพร้อม ตัวใหญ่สูงเด้ มาแบบความมืดเลย
อ๋อ
ข้อยก็ตื่นเลยบาด
น้าทองย้านบ่ตอนเพิ่นมานี่
เว้ย ขนคิงลุกเลยเดะ
ขนคิงลูกเนาะ
คิดว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เพิ่นมา
แถวนั้นบ่ค่ะ
ครับ ผม เพราะว่าผม ผมนอนอยู่คนเดียวนะ เพิ่นก็มาดูแลรักษานะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่บ่แม่นในความฝันนั่นก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
น้ำสร้างก็บ่มีแม่นบ่ค่ะ
น้ำสร้างก็บ่มี
บ้านนี้ก็ไปเที่ยวอาบน้ำห้อง
แม่น ไฟก็บ่มี ใช้หม้อแวดยามกินข้าว
หรือเพิ่นสิ
ลิโตนนะคะ
นำมาบอกบ่เพิ่นสงสารบ่หึ
เพิ่นสงสาร
เพิ่นฤตูนเนาะ
เพิ่นเห็นว่า
มาอยู่ผู้เดียว
นอนอยู่คนเดียวคนก็ง่องอยู่นะ
ค่ะ
เพิ่นมา เพิ่นมากับไผคะ เพิ่นมาจักคนคะ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
แต่ว่า ใหญ่สูงเดะรูปร่างเพิ่นนั่น
ใหญ่สูง
แม่น
แต่ว่าเป็นผู้หญิงแม่นบ่คะ
เป็นผู้หญิง
เพิ่นมาแต่ทางใดทางทางทางน้าทองไปอาบน้ำบ่ทางทดบ่
เพิ่นมาจั่งซี้แหล้วมาแต่อั่นมาแต่แลบ้านยาง
มาแต่ห้วยบ้านยาง
แม่นบ่ได้มาจากเทิงบางกะมกบ่ได้มาเดะ
เออ
อืม
มาแต่บ้านยางเนาะ
อืมเพิ่นสิมาบอกเลขบอกเบอร์ล่ะแต่ว่า
เพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าจั่งใดคะ
ไอ้ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะว่าไอ้เอ้าลูกหลานแม่นหยังไปนอนอยู่ดีอยู่ผู้เดียวข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นอนผู้เดียวตั่วข้อยอยู่ผู้เดียวว่าอั่นเพิ่นก็มาก็ข้อยตกใจเลยนะขนคิงลุกเลยบอกง่ายง่ายซะ
ค่ะ
เพิ่นมานะอืม
ค่ะ
ข้อยก็
เพิ่นกินลูกเนาะ
อืมอยู่คนเดียวเพิ่นสิโตนไว้จักเพิ่นมาบอกโลกบอกเลขบอกเบอร์นี่ล่ะแต่ว่า
ค่ะ
อืมท่านผู้ชมก็คือว่าหั้นล่ะซื้อเอา
เคยฝันบ่ล่ะแนวนี้
เคยฝันอยู่ฝันตื่นขึ้นมาบ่หลับเลยบาดนี้
ย้าน
ย้านบ่คะ
มันก็ย้านตั่วล่ะนอนคนเดียวต้องระวังแต่ว่าต้องระแวงคือกันนะนอนคนเดียวน่ะ
ค่ะ บ้านใกล้กันบ่บ้านน้าทองน่ะมีหมู่บ่ใกล้กันบ่นั่น
มันก็ไกลเติบอยู่เป็นกิโลพู้นน่ะที่เข้าบ้านนั่น
เป็นกิโล
เพราะว่าข้อยมันอยู่ห่างจากบ้านนะอืม
ค่ะ
ปกติเคยฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงผู้นี้บ่คะ
บ่เคยฝันเดะ
บ่เคย
มีแต่เพิ่นมาบอกบ่เคยฝันบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่รู้จักแม่นบ่คะ
บ่รู้จักข้อยคิดว่าอั่นผู้ที่เจ้าที่เพิ่นมาดูแลมาเพิ่นอาศัยมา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 ดูแลข้อยนะข้อยอยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเลาก็มาเบิ่งอยู่ว่าโอ๊ยนอนอยู่คนเดียวคนเอิ้งง่องอยู่หั้นอืมน้ำไฟก็บ่มี
ค่ะ เพิ่นก็สิมาโผดผายให้โชคให้ลาภล่ะเนาะค่ะ
ดีเดะ
เผื่อได้มีเงินต่อน้ำต่อไฟเนาะ
แม่นๆๆอืม
ถ้าสามตัวนี่น้าทองจะเอาตัวใดเข้า
สามตัวเนาะ
อืมน้าทองมักตัวใด
เดี๋ยวให้ผมคิดก่อนครับ
มีตัวมักบ่
ว่าคันหนึ่งก็บ่แม่นเดะคันสองก็ว่า
น้าทองก็บ่มีตัวมักก็บ่เป็นหยัง
มัน บ่มักนะมันจะเอาตัวไหนให้
บัดนี้ ลุงทองนี่อายุจักปีคะ
ห้าห้าสิบสองย่างห้าสิบสาม
ห้าสิบสองย่างห้าสิบสาม
อืม
ตัวเลขที่คุณยายเพิ่นมาบอกนี่ตัวใดคะ
ก็เก้าห้าห้าเก้าเนาะ
ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะ
กลับแหน่ครับอืมแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ให้กลับเนาะ
เออ เออ
ค่ะ ความฝันของลุงทองนี่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ครับผม ครับผม มีแค่นั้นครับ
ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็เป็นความฝันของลุงทองค่ะเพิ่นฝันค่ะ
ถ่ายรูปปลายางปลากระโขดให้เขาเบิ่ง
ค่ะ
ผมดูแลเขาอยู่หันหน้าเอาง่ายซะ
ค่ะ
กระท่อมปูทองว่าจั่งซี้
ค่ะ
กุดกุดกุดปูทองอยู่หัน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณลุงทองหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมบัดดีบ่ครับ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของลุงทองค่ะ ลุงทองเพิ่นก็นอนอยู่เถียงไร่เถียงนาผู้เดียวเนาะค่ะ น้ำไฟก็บ่มีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็นอนอยู่ผู้เดียวค่ะ นอนอยู่เพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าผู้หญิงผมขาว โตใหญ่ค่ะ แข้วก็บ่มีเพิ่นว่า มาบอกเลขลุงทองค่ะ ตัวเลขความฝันของลุงทองก็คือ เก้าห้าห้าเก้า งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ่งเฮ่ง ปังปัง กับความฝันของลุงทองกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ